สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับฟุตบอลอัปเดตอัปเดตฟุตบอล by จารย์ตองนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับ U19 ฟุตบอล U19 ชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ที่จะแข่งกันที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพนะครับ ไทยอยู่กลุ่ม A นะครับ มีโปรแกรมที่จะเตะกลุ่ม A รอบแรกก็คือวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมเวลาก็ 17 นาฬิกานะครับ เจอกับฟิลิปปินส์นะครับ นัดที่ 2 ก็วันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคมเตะ 17 นาฬิกาเช่นกันพบกับเมียนมานะครับ นัดที่ 3 วันที่ 6 กรกฎาคมเลื่อนเวลาขึ้นไปหน่อยก็คือเตะ 2 ทุ่มนะครับ ก็อินโดนีเซียเจ้าภาพจะพบกับไทยนะครับ และก็วันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคมนะครับ เวลา 17 นาฬิกานะครับ ไทยจะพบกับบรูไนนะครับ และก็วันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ เวลาก็ 2 ทุ่มนะครับ นัดสุดท้ายไทยจะพบกับเวียดนามในรอบแรกนะครับ ถ้าเกิดเราชนะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเราจะได้แข่งในวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ และก็รอบชิงก็วันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ ดูโปรแกรมแล้วก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเตะ 2 วันพัก 2 วันพัก 2 วันพักเลยนะครับ แต่ว่า U19 ชุดนี้มีความน่าสนใจก็คือเรามีโค้ชที่คลุกคลีอยู่กับเด็กกลุ่มนี้ 4-5 ปีแล้วนะครับ ก็คือซัมบาดอร์นะครับซัมบาดอร์เป็นโค้ชของเยาวชนบาร์เซโลนามาก่อนนะครับ ซึ่งเคยคุมนักเตะเยาวชนของบาร์เซโลนาหลายๆคนนะครับ แล้วก็คนที่ขึ้นชุดใหญ่แล้วก็เก่งๆก็คืออันซูฟาตินะครับ ซึ่งเป็นนักเตะสีผิวซึ่งเล่นกับชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาปัจจุบันนะครับ ก็ตอนนี้ก็อายุ 19 ปีนะครับ ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือซัมบาดอร์บอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าผลมันจะเป็นยังไงจะแพ้หรือชนะ แต่ว่าที่เขาการันตีก็คือเราจะได้เห็นรูปแบบการเล่นที่เราจะต้องภาคภูมิใจ เขาว่าอย่างนั้นนะ อันนี้เขาให้สัมภาษณ์ในช่องของแตงโมลงปิยพงศ์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดในระยะยาวถ้าซัมบาดอร์ได้ทำไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็ว่ามันเป็นอีกสูตรหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้ฟุตบอลไทยประสบผลสำเร็จก็เป็นได้นะครับ ครับผมถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวอะไรผลแพ้ชนะยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับ U19 ชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาตรงนี้นะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ พอให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ